กลัวถูกตลบหลังญาญ่าแอบมองณเดชน์ขณะเซอร์ไพรส์คู่หมากคิม landing ไทยปุ๊บก็แต่งตัวสวยมารับอีเวนต์ปั๊บเลยสำหรับสาวญาญ่า-อุรัสยา งานนี้เจ้าตัวไม่พลาดเล่าย้อนนาทีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานของเพื่อนรักอย่างหมากปริญและคิมเบอร์ลี่บอกความจริงเธอก็แอบเสียวๆกลัวเป็นเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์เหมือนกันต้องแอบเช็คแอบมองณเดชน์ตลอดตอนปฏิบัติการญาญ่าเผยว่าเก็บแผนนี้มานานแล้วก็มีการเปลี่ยนแผนอยู่หลายครั้งซึ่งวันนั้นบินจากนอร์เวย์มาซ่อนตัวหลังพุ่มไม้นานสามชั่วโมงอากาศก็เย็นซึ่งทันทีที่มีการเซอร์ไพรส์คิมพยายามมองหน้าญาญ่าเพื่อให้มั่นใจว่าใช่เพื่อนหรือเปล่าก่อนจะร้องไห้ออกมาขณะเดียวกันเจ้าตัวก็เหลือบตาไปมองพี่ณเดชน์กลัวว่าจะมีเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแม้จะยังไม่มีเซอร์ไพรส์คู่ของตัวเองในทริปนี้แต่ก็ไม่ได้กดดันเพราะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นปล่อยให้ความกดดันไปอยู่ที่พี่ณเดชน์ก็แล้วกันยังไม่มี plan ต้องตัดชุดร่วมงานแต่งของเพื่อนเพราะยังไม่ทราบรายละเอียดอะไรขอขอบคุณภาพญาญ่า-อุรัสยาภาพแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ